กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ เบิดผู้ทุกคน มาพบมาพ้อกับเม่น้องวิน้องวิวอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะออกมาอยู่ไอ้เฮือนป้าเฮือนลุงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเจ็บคอ บ่สำบายพี่น้องเอ้ย หยุด ออกมาหากินปูกินปลาก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ปลากะลงไปเอาอยู่หนองอันทางหลังเม่น้องวินี่พี่น้องเอ้ย อยู่มีหนองอยู่อันแคมเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเลี้ยงเป็ดนำแน่น่ะ มีเป็ด ปล่อยเป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำ อันนั้นเถียงนาเม่น้องวิพี่น้องเอ้ย เซไว้สิลงมื้อใดก็บ่ฮู้นะพี่น้องเอ้ย เฮากำลังว่าสิอันเฮ็ดอันแบบใด เดี๋ยวไปถามป้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จักว่าสิเฮ็ดแบบใดมื้อนี้ ปลาพี่น้องเอ้ย อ๋อ เฮ็ดได้กินนี่ป้า
เออ สิคั่ว คั่วไป ทอด ทอด
ปลา
ว่าสิไปทอด
สิทอดบ่ แม่นนะ ปลาอันนี้มันก้างหลายเนาะ
ก้างหลาย
ปลาเกล็ดแลบ หรือว่าปลาจีนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าปล่อยให้เต็มยวดนี่ ปลาก้างบ่มีนี่แซ่บๆ ทอดเอาแหละ มื้อนี้เฮ็ดเมนูอันทอดปลาสู่กันกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ซุมแซวพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปทางใด ว่าสิก่นมันกะอันให้วิดอันบุญวันชาติก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บุญวันชาติที่ 2 ธันวาเฮาก่อน เป็นหยังต้องวิดติ เพราะว่าถ้าดินก่อน <laughs> บุญประจำปี <laughs> ถ้าได้ไปอันก่นมันหรือว่าเฮาไปเวียกโดยบัดเฮาได้ยาวเลยเนาะ พอก่นมันนี่เฮาก็ต้องแบบ ถ้าก่นแล้วก็คือต้องสังเกตเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน
ได้หยังอีกเด้
ต้องได้เผา เพราะว่างัวมันสิลักกิน งัวนี่มันมักคือหยังนี่ มันนี่เนาะ มันหอม ตีแต่ว่าเฮาบ่อันไปเจาะไปนั่นนี่มันก็อันนั้นเลย ทอดแบบเบิดโตเลยบ่ปะ บ่ได้ตัดเป็นชิ้นน้อยบ่
เพิ่นว่าเอานี่ได้นี่
ก็บ่ตัดเป็นอันหัวมันน่ะก็ผ่า
แล้วแต่
เออ
แล้วแต่ผู้ชอบ
มันแบบว่าย่านมันนาน ย่านมันนานสุกอะไรประมาณนั้นนะ เออ เออ เจ็บคอแฮง ไอ ไอ จักเฮ็ดจั่งใด ใจดีว่ะ ไปเฮ็ดงานกะจนเจ็บเบิดได้ท้องนะ ไอ ทำจนเฒ่าเมื่อย จนเฒ่า เฒ่าพุ้นนะติ
เฒ่ามันเฒ่า มันเบิดองมัน
นะพี่น้องเนาะ สาดว่าถึงจักง่าย มันก็เป็นอาทิตย์ได้แล้วนี่นะ อันนี้อาทิตย์ที่สองเลย ยาอำปอกอำปีอิหยังก็กิน แล้วก็ยาอมอิหยังก็กิน หลายอย่างหลายแนวอยู่ หมู่เว้าอิหยังก็หามากิน น้องเอ้ย ก็ยังแบบ ก็มันก็ เดือมันใกล้สิห่วงสิเฒ่าบ่ก็มันก็ดีไข้ขึ้นอยู่หากแต่ มันสิตอนนั้นนะเฮ้ยอยากไอนะตอนอากาศเย็นๆตอนแลงหั้นนะ พี่น้องเลยเลี้ยงเป็ดนำพี่น้องเป็ดเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้โดยรายโดยรายเพิ่นกำลังสิลงหนองน้ำเลย ไปเบิ่งกันพี่น้องว่า ลงไปที่หนองน้ำพุ หนองน้ำเพิ่นกะ ปล่อยปลาทั้งปล่อยปลาปล่อยเป็ด เป็ดอยู่หนองน้ำ ผักบงเนาะพี่น้อง ไปลงหนองน้ำพุ มาทางนี้พี่น้องเลยปลาเตอ ต้มน้ำอีสังให้แดงอองตองอยู่บ้านนี้
ต้มน้ำดอกกระเจี๊ยบหรือดอกสมพอดี
น่ากระเจี๊ยบด้วยสมหรอกพอดี
บ้านเฮาก็เอิ้นดอกสมพอดี
ปลาสีงามขนาด
แต่ว่าภาษาเพิ่นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นดอกกระเจี๊ยบบ่กี้ก็บ่จักดอกกระเจี๊ยบคือภาษา
สีส้มๆหวานๆเนาะ เกลือ
ใส่แล้วจ้ะ ใส่แล้วค่ะแต่น้ำตาลสีสันงามเนาะ
สีสันงามพี่น้องเอ้ยต้ม เครื่องหม้อบักใหญ่ ขนาดเลยอันนี้แทนไอ้เครื่องดื่มเนาะเครื่องดื่มเฮาก็เฮ็ดขึ้นมาเองเฮ็ดขึ้นมาเองจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย พากันอันนี้ว่าต้มมันสิไว้กินแก้มกับอันว่า อัน
กินแค่อันซี่
เครื่องแก้มกินกับก้อยปลาแล้ว ไอ้ทอดปลา หมูกระทะมาแต่ไส <laughs> จะได้กินไหมหมูกระทะมื้อนี้นั่นอุ้ยน่ะ รอถ่ายอยู่นี่ ประตูเฮาก็ออกมานะออกมาดิ่นอยู่ ออกมาดิ่นอยู่เฮือนลูกเฮือนเต้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย พาประตูออกมาดิ่นอัน อยู่นอกพี่น้องพี่น้องเฮือนป้าเฮือนลุง เพิ่นเลินเพิ่นออกมาอยู่พี่พี่น้องเอ้ยออกมาอยู่อัน อยู่ทงนาแคมทงนาอันของแม่น้องวิพี่น้อง อยู่ไกล แล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็พากันเขามานอนบ้านนอนเมืองเลยเนาะ ก็ม่วนอบอุ่นไปแล้ว ก็บ่อัน เย็นคือตอนนั้นปานใดช่วงนี้ คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วเนาะอีกหน่อยก็ ไปก้นมันบัดนี้พี่น้องเอ้ย พากันหาก้นมงก้นมัน นอนคักขนาด มาปรุงพี่น้องเอ้ย
เอาจะใส่นัวผงกะลาแต่ผสมบ่งเลยค่ะ
มาปรุงไอ้โอ้ยย่านแต่เค็มนะมันสิเป็นหยังย่านแต่เค็มนะข่อย
เค็มบ่ย่านย่านแต่บ่เค็ม
โอ้
เฮ้ยลืมซื้อผักเทียม
มามักพี่น้องเอ้ย
แล้ว อันมักอันนี้มันบ่ค่อยเข้ากับเทียม
อีบิวมาเลย
ไปเหรอ
ไป
อ้าว
มาบัดบ่ได้กินก้อยปลาบัด
ปาร์ตี้ หาอะไรมังฮก โอ้มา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 หาแม่มาได้มังฮกอันนึงอันนี้
มีอันมานั่นเลย
มาให้ นำตูดมาเลยมาแต่โรงเรียนอ่ะบายดีป้าดุงก่อนบายดีป้าดุงก่อน
แต่มีก็ยังไม่ใช่
แก้มแตกกันเต็ม
โอ้ละลงให้แต่เช้าหูบ่ได้ดูดได้
มื้อนี้กับพ่อเวียงก็บ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเลยมื้อนี้ก็
สิออกมานี่บ่สิลงปลาให้ดอก
อ๋อ
รู้แล้ว รู้แล้ว
อ๋อป้าครูเอาบิดบุญหลานนู่ก่อนบ่จังลงบ่อ๋อโอเค โอ้
น้องวิวไปบ่
เขาไปเฮ็ดเวียกมาเลย
ไกลบ่ฮะ เราจะไปหลานนู้
ไปไป บ่เลิกไปหลานนู่ลูกแกงรถติ
แม่แม่มาไปแม่แม่แม่มาหลานนู้แล้ว
ได้ชูนี่บ่เด็กน้อยวุ่นวายแท้ปีกูมีรถคือบ่มีห่าวแบบนี้บ่
ห่าวอยู่
บ่ทัน
เขายังน้อยอยู่เขายังน้อยได้
ไปหากินหมูทะยังเผารถให้อยู่กะ
คือว่า ไปอยู่แม่นบ่ตอน
ฮะ
ไปเก็บลูก
ได้เก็บลูกกับไปเผารถถ่าเขานี่
ไปนอนกินดูแม่น้ำเปื่อยไป
เผารถถ่าเขาหัน ไปหนาไปหลังรถกินกับพอดีเขาคิดเอาเป็นหัวแล้วก็เลย
ปลาน่ะหมักปลากันแลบ
กินก็บ่แซ่บ
ทอดเอา
บ่คักปานใดบ่คุ้มเนาะ
ทอดเอาแล้วมันบ่ข้าวปานใด จวด โอ้ นี่ปูรองน้ำบ่เฮ้ยตำหงโอ้อยู่
ดูบอกให้ลูกก่อนเอาปลาเด็กต้มมันมา
ติ๊งตองเขาแล้ว มันเหมือนโทรศัพท์อยู่
โทรไหมล่ะ
ลูก
มีเบอร์
เอาปลาเด็กต้มมาได้
ประตูใหญ่อะ
มันน่ะมัน
ประตูใหญ่ที่สุดในเป็นท่านประธานน่ะนะโทรหาแต่อันเข้าเครื่องท่านประธาน
ห่อนมันจวดลง
ห้องเต้ ยังไม่ฮ้อนจ้ะยังไม่ฮ้อนมันจวดเลย ชาวบ้านเรื่องจวดนี่ต้องคิดถึงงูเหลือมเลยมันสอนคักว่ะ คุณจิรอก็ต้องจวด
บ่แซ่บเลย มันห่อนลงไปมันจวดแล้วมัน
เฮ็ดอีหยังกาหาอีหยังก็ต้องแบบ อันพื้นดุงอันพ่อมาก่อนก็มีแต่จวดอย่างเดียวอะเมียอยากขายแล้วก็จวดนะเฮ้ย
ชุดใจแล้วติ
บ่จำเป็นให้นับ
บ่ต้องหมายว่าบ่ต้องขายบ่ต้องนับจวดอย่างเดียว ให้น้ำมันฮ้อนแล้วก็จวดลง โอ้เดี๋ยวคนนอนถ่ายกินรุ่งล่างอยู่ โอ้ ທອດຊິໄດ້ ມັນກະດູກມັນກອບເນາະເຮີ້ຍ.
ປູດອງ
ພໍກ່ອນ ກະທະມັນນ້ອຍນະ.
ນ້ຳມັນມັນໂຫ
ຈວດ ຈວດ. ໂອ້ຍ ໄອເດ້ ປ້າລຸງເອີຍ ປ້າລຸງຊິລຳຄານກັບປະຈັກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທາງນີ້ກໍຍຳບັກຫຸ່ງ ຕຳບັກຫຸ່ງພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳບັກຫຸ່ງກິນກັບໄອ້ທອດປາ ວ້າເນາະ ເຂົ້າກັນຂະໜາດເລີຍ. ຍັງ
ໂລເທົ່າໃດເຂົ້າ?
ວ່າເລື່ອງຂາຍຄົງຂາຍເຂົ້ານີ້ເມື່ອຍໂລດເນາະ ໂລ 5500 ຖືກຂະໜາດເລີຍເຂົ້າກະ.
ບ້ານເຮົາອະ ພັນຢູ່ເລີຍບ້ານ
ບ້ານເຮົາກົງເອົາຊື່ໆ
ແທນ ໂຕເບິດ 32 ໄດ໋.
32 ໄດ້ຈະເອົາໃສ່ນະ ມີເງິນໃຫ້ ເຈົ້າກໍໃສ່ມາທອດ 50 ຄືເກົ່າໄດ້ ເອົາ
ເອົາ ຕຳບັກຫຸ່ງຕຽມພ້ອມ ເອົາແບບຄວັນຫົວໆນະເຮີ້ຍ.
ເອົາເຜັດ ເຜັດແດ່ ຢາກເຜັດແດ່ ບໍ່ເຜັດແດ່ ເຮັດກິນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ມື້ນີ້ສີມື
ບໍ່ເຜັດກໍບໍ່ແຊບເດ້.
ສາວພອນນາໂຄກມື້ນີ້
ເຮີ້ຍ ເຈົ້າວ່າຄົກນ້ອຍເນາະ ເວລາເຮົາຕຳເນາະ.
ຕຳເທື່ອແລ້ວກໍສະເລົາ ແຄ່ຜົວຈາຊື່ກໍຢາກໃຫ້
ຊິໃຫ້ໄດ້ ຊື່ເວົ້າກໍຊິໃຫ້ໄດ້ ເຊົ້ານີ້ຜົວວ່າຊິໄປຫາເງິນ
ຜົວໄປຫາເງິນ ຂຶ້ນລົດມື້ອື່ນເຊົ້າ.
ມື້ອື່ນເຊົ້າ.
ເອີ
ໄປພຸ່ງນີ້ບໍ່ນະ?
ພຸ່ງນີ້.
ບາດເພິ່ນນະຊິໃຫ້ໄດ້ ເສຍໃຈເດ້ເພິ່ນນະ.
ຍັງເປັນແຢບນະບໍ່ເຮີ້ຍ?
ໄປທຳໄມອ້າຍບ້ານນາ?
ຈັ່ງໃດກໍເປີດຕູ້ຂຶ້ນໃຫ້ມັນ ໃຫ້ເພງມັນແຈກມັນຮ້ອງຫັ້ນນະ.
ອັນຕອນເຈົ້າກຳລັງຊິໄປຍີ່ປຸ່ນ
ເອີ ອີຫຍັງວ່າມັນມີຢູ່ຕົວຊຶ້ງເນາະ ເຮົາຮ້ອງ
ຕົວຊຶ້ງເນາະ.
ໄປບໍ່ໄດ້ດອກ ລາວວ່າຖາມແມ່ໝົກກະບິດຖາມວ່າຈະໄປແທ້ ໄປໄກແທ້ນີ້ ສຸດທ້າຍແລ້ວວ່າ ບໍ່ໄປດອກ ລາວຄິດຮອດໜ້າໃຫຍ່ ລາວວ່າ.
ເສຍໃຈມາກເລີຍ ບໍ່ເປັນເມຍເລີຍ.
ກູໂລດອຸດສ່າເປັນຫ່ວງເປັນໃຍວ່າຊິໃຫ້ ວ່າເຂົາຊິໄປ ທີ່ສຸດທ້າຍແລ້ວເຂົາວ່າຫຍອກກັນ
ເຂົາວ່າບໍ່ໄປຫຼອກ ຄິດຮອດເມຍກໍຍັງໄຄເລີຍ ວ່າ
ຄິດຮອດໜ້າໃຫຍ່ ເບິດຫວັງເລີຍຕິ.
ຫວັງເລີຍ.
ຮອດໜ້າໃຫຍ່ບໍ່ໄປດອກ ລາວວ່າ.
ຫວັງເລີຍຈ້າ.
ລາວບໍ່ມາດອກ ກິນເຂົ້າທ່ຽງໂຕນະ ພຸ້ນລາວຊິຂຶ້ນນາລົງຈານພຸ້ນ
ມື້ນີ້ນະ.
ແມ່ພຸ້ນຈັກກິນນະວ່າ ຊິໄປນີ້ກໍໄປນຳກັນເດີ ມື້ນີ້ເດີ ລາວຄິດວ່າ ຂຶ້ນນາ
ເວົ້າກັນແຕ່ເຊົ້ານະ ເວົ້າກັນຕັ້ງແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ຈັກວ່າໄປ ລົງໄປໃຫ້ເຂົາ ລະວ່າໄປພຸ້ນໄດ້ເຮົານັ້ນລະວ່າ ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ຈັກວ່າໄປເລີຍ. ຮະ?
ກໍກ່ອນໄປກຸງເທບ
ເນາະ
ລົງຕາມລຸງພີ້
ຕຳລາວສະເໜືອນຫົວລາວເນາະ ໄປຕຳຄົກແຮງ ປະຕູຈົນບອກວ່າຢ່າຕຳແຮງ ຫົວເວົ້າເລື່ອງຜົວຊິໄປຫາເງິນໂລດ ໃຊ້ອາລົມບຶ້ມໆເຂົ້າ
ຄອຍຢູ່ຕິ
ວ່າຄອຍຢູ່
ໃຜຊິໃຫ້ມາຖືຕັ້ງໃຈກັນໄປນັ້ນວ່າ
ອ້າຍ ສາດແດດເນາະ.
แม่เอากามันออกแล้ว
ໄປເກັບພິກແລ້ວເຂົາບໍ່ຮັບຄົນເລີຍຕິ.
เป็นไงจ๊ะ อร่อยไหม อร่อยบ่
อร่อย
ต้องอร่อยแล้วเนาะ จังคิดถึง จังมาเลยเนาะ คิดถึงສີມືອະ. <laughs> ກິນຫຼາຍຈົນມີປີກເລີຍເບິ່ງແດ່ ກິນຫຼາຍຈົນມີປີກເລີຍ.
ຕ້ອງແບບນີ້ເຄັມ ມັນຈຶ່ງຄິດເຖິງມາກເລີຍນະ.
ມີເຄັມບໍ່ຊະ?
ເຄັມ ແບບວ່າກິນ ໂອ້ຍ ເຮັດປີນັ້ນນະ ແຕ່ຍັງຕ້ອງຫຼາຍປີ ຕ້ອງຊັກມາອີກຫັ້ນນະ.
ຕິ
ມ່ວນອີ່ຫຼີ ກິນໄກ່ເດ້.
ວ້າຍ ຕູ້ກໍມີນະ ຕູ້ກໍມີ ຕຽມພ້ອມ ເປີດຂຶ້ນນີ້ ໂອ້ເຕີ ບໍ່ໄດ້ຈົບບໍ່ໄດ້ສິ້ນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເລີກງ່າຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຄົກນ້ອຍໂພດບໍ່ພໍ ຕ້ອງເອົາລຸ້ນກະລະມັງເລີຍລຸ້ນນີ້.
ກະລະມັງເບິ່ງຄົນ
ເບິ່ງຄົນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົວໆຢູ່ ຄົກບັດຄົກນ້ອຍບັດນີ້. ເອົາຄົກໃໝ່ເດີປ້າຄິນ
ມາຫາຊິອອກຢູ່.
ປ້າ ປາແດກ
ປາແດກກໍສຸດຍອດເດ້ ປາແດກ.
ໂອ້ໂຫ
ກາຫຍັງ ການ້ຳມັນເນາະນີ້ ກາປ້ຳນ້ຳມັນແລ້ວ.
ໄອ້ບໍລິສັດສາວພອນນະໂຄກ ກຳປານ້ຳມັນ ຫຍັງການ້ຳມັນ ການ້ຳມັນ
ປ້ຳນ້ຳມັນ ສາພອນ ແມ່ນນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ອ່ານເປັນເຊີຍຕິ ມາລົງພອນອີກ.
ຄົນຈັບກັບຄົນຊື່ພອນຕິ.
ເອີ ຄົນຈັບຄົນຊື່ພອນອີກ.
ຂະໜາດເລີຍເນາະເຮີ້ຍ.
ສາມມື້ ສີ່ມື້ໄດ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ ມ່ວນແບບນີ້ນະແມ່ເຖົ້າ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ສີໜ້າຕາຈືດໆນີ້ກໍ
ເຈົ້າຄືບໍ່ມາວານນີ້
ແຕ່ໂອເຄຢູ່ໄດ້ລົດຊາດ.
ວານນີ້ກໍລາບ
ແຊບຕິ
ວານນີ້ກໍເລີຍ.
ຕ້ອງຫາເບິ່ງຫາ
ເປັນນົວຫຳ ເປັນນົວນ້ຳຕານ.
ເປັນນົວກັບ
ສີສັນ ໜ້າກິນ ນ້ຳປາແດກສີດຳໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືວ່າມີກະປຸກໜຶ່ງເລີຍບໍ່ເປັນນົວນີ້ນະ.
ເຫັນວ່າບັກນາວຖືກກັບບີບລົງຕະຫຼອດເນາະ ບັກນາວນະເນາະ.
ບໍ່ ມັນພໍລົງອັນນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ນັ້ນ
ຫຼາຍໄດ໋ ຢາກເປັນນ້ຳ.
ເຫັນວ່າປູກມັນຕົ້ນກໍໃສ່ຕະຫຼອດເນາະ ຜົງນົວກະ.
ຫວານນະ.
ເອົ້າ ເພິ່ນບອກວ່າມັນສຳປະຫຼັງເນາະເຮີ້ຍ ເອົາໄປເຮັດເປັນນົວ ແຕ່ເຮົານະເຮັດບໍ່ເປັນດອກ ຊື້ເຂົາເຈົ້າກິນຄືກັນ.
ຟັງແນ່ ຕູ້ຖາມນະ.
ໄປ ໂອ້ ທອດປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ທອດປາຕຳບັກຫຸ່ງ ສອງພາເຂົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້.
<laughs> ทอดปลาก้าง มันก้าง ปลาน้อยก้าง ก็เลยทอดเอา
สวัสดีจ้า
ตีกินข้าวกับหยังลูกนะ ฮะ
เจ้ายังไม่ถาม
กินข้าวกับหยังอะนะ บ่จัก <laughs> หิวข้าวแล้วกินบ่กับปลาแม่ป้อน บ่อยากนะ อยากกินข้าวกับใบ อยากกินข้าวกับอีหยัง แจ่ว
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก
จนญาติถ้วยกันบ่ ญาติถ้วยกันบ่
อันนี้น้ำมันย่อยสะมา อันนี้เป็นเศษของเนื้อหัว
อิ่มเลย
ไอ้หัว
อิ่มบัด
เออ มันจงมาแล้วบ่กินเลย
เนาะ ผู้เราลงเอาปลาให้เต้ย
มันจงมาแล้วเนี่ย
โอ้ แซ่บขนาดมื้อหน้านี่ เอาจักรมาตั้งดูดเอาเบิดหนองเลย เจ้าของหนอง โอ้ โอ้ ทำไมตาถึงแบบนั้นน่ะ เออ ว่าเอาจักรมาตั้งดูดตาแล้วปีนขึ้นเทิงฟ้าพุ้น
ของป้าแท้นี่ขากินเบิดได้ซ้ำมาแบบนี้เลย
อย่านะ เฮ้ย ยังน้อยอยู่ ได้เวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มาเด้อ มาเด้อ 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 มาเด้อทุกคน
พี่น้องกินข้าวนำกันนะ เนาะ ตำบักหุ่งทอดปลา
น่ากินแล้วพี่น้อง บัดนี้ เรียบเป็นที่เรียบร้อย พาข้าวนาปืนๆ คู่มื้อ แซ่บเนาะ ประตูใหญ่เฮากะกินข้าวแซ่บ กินข้าวผู้เดียวเนาะ ผู้สองพาเลย ผู้หนึ่งอยู่ทางลุ่มพี่ พี่น้องเลย อันนั้นตั้งทางเทิงเลย
เออ มีบ่แจ่วเว้ย มีบ่แจ่วจะตับ
เอามาขึ้นขึ้น
มา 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 มานะแม่เฒ่า เอาให้กินเลย กินนำกันนี่
นั่นเลย
ไปไหน ย่างเที่ยว มากินไหมลูก
มานี่ มาว่านี่ ลาบเป็ดมาเนี่ย บ่ได้ฮอดแล้วมัน
มากินบ่นะ มาไหม
ตีให้กินบ่ลูก
สองพาเข่า เข่าแบบนี้ได้ เอาคือเข่าพุ่นเบิดน่ะ นี่ ลงมาพี้นำนี้
ก่อน เบิดก็สิไปเองดอก
ลงมา
เบิดก็สิ เบิดหน่อยบ่
มาคือแล้วหั่นน่ะ โอ้ย ทางนี้มันมีกล้องค่ะเพิ่น ทางนี้มันบ่มีกล้อง
เออ มันอยากเอากล้องบ่
มาแม่
สบายดี เออ กินข้าวกับหยังเนาะเที่ยงมื้อนี้
มาเด้อ
เออ ตำบักหุ่งกับปลาทอด โอ้ย มันก็ของเสี่ยวมันเนาะ
มา อย่าเอาปาก เฮ้ย บ่วงนำหั่นเด้อ ใช้นำ ใส่ถุงหมดเนาะ มีแต่บ่ กิน กิน มาได้แม่เฒ่านั่งเบิ่งหมู่เฉยนะ
อยู่บ่กินเนาะ
กินน้ำว่า ทอดปลากินว่าที่นี่ค่ะ
ขนาดว่าทอดแต่ 11 โมงแล้วเนาะ หลายคนเนาะ
เดี๋ยว เอ้ย น้องหมดตัวนี้มากินนำกัน
หมดตัวนี้เหรอ
กูตีมือตี
ไข่ก็บ่หลาย
เฮือนเพิ่นน่ะไข่บ่
เอามากินข้าวนะ
บ่ มันบ่น้ำเลยคนหัก
ขนาดกระจายสิ
เด้อ อย่าลงแม่เฒ่า โอ้ย อย่าลง
แม่เฒ่า ว่านั่งลงแม่เฒ่า เขา
ไปยังเลยเหรอ
ได้บ่
เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิหากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ สิคลิปนี้ก็ <laughs> กินข้าวตากแดดฮ้อนแหละบาดนี้ติ แล้วจักหน่อยก็อิ่มแล้วอดเอา พี่น้องเอ้ย แม่น้องวีก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดีเพื่อคุณทุกคน